สีก็ไม่ติดเลยไม่ติด สวัสดีค่ะ PEACE PING PING นะคะ วันนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยนะคะ พีชจะมาเปลี่ยนสีผมด้วยตัวเองค่ะ เป็นสีบานเย็นค่ะ เพราะว่าพีชเบื่อนะ พีชรู้สึกว่าเบื่อแล้วกับผมสีนี้นะ สีออกทองทองบอลบอลนะคะ ก่อนหน้านี้พีชทำสีผมแบบเป็นแบบสีหลบไว้นะคะ ก็รู้สึกแบบเบื่อแล้วอยากจะลองเปลี่ยนโทนดูบ้างนะคะ แต่ว่าไปทำที่ร้านก็คือทำไม่ได้เนาะ เพราะว่าตอนนี้อยู่ในสถานการณ์โควิดนะคะ ร้านทำผมส่วนใหญ่ก็ปิดนะคะ พี่ก็เลยจะมาลองทำสีผมด้วยตัวเองค่ะ อุปกรณ์นะคะที่พี่จะใช้ก็คือมีถุงมือค่ะ แล้วก็แป้ง แล้วก็สีนะคะที่พี่จะใช้วันนี้พี่ใช้เป็นสียี่ห้อเบอร์ลีน่านะคะ เบอร์ A24 นะคะ เบอร์ A24 นะคะ สีบานเย็นนะคะ แล้วก็พี่ไม่มีที่หนีบผมนะคะ พี่ใช้ยางแบ่งผมรัดเอานะคะ แล้วก็ถ้วยค่ะสำหรับใส่สีนะคะ โอเค เดี๋ยวยังไงเราไปดูพร้อมๆกันเลยไม่รู้ว่าพี่จะทำได้หรือเปล่านะ พี่ก็ทำครั้งแรกเหมือนกัน <laughs> โอเคค่ะ ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราต้องใส่สีลงไปก่อน ใส่สีลงไปนะคะ พี่ไม่รู้ว่าสีอันนี้มันจะออกแบบเยอะไหมอ่ะ แล้วเราก็ไม่มีถ้วยด้วยนะ ถ้วยแบบสำหรับแบบทำผมนี่ก็คือเอาจานข้าว <laughs> เอาจานข้าวมาใส่มันก็น่าจะใส่ได้แหละ ใช้เป็นนิดนึงนะ เพราะว่าเราจะย้อมแค่ครึ่งหัวเอง ก็คงใช้ไม่เยอะนะคะ ประมาณครึ่งหลอดเนาะ ใช้ประมาณครึ่งหลอดก็ได้ ลองใส่ไปก่อน ถ้าไม่พอเราก็ค่อยผสมใหม่นะคะ แต่สำหรับพีชพีชจะใช้ประมาณครึ่งหลอดนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ใส่ตัวนี้ <coughs> น้ำยาผสมนะคะ ตัวนี้เราจะใช้ที่ 9% นะคะ ต้องใส่ประมาณไหนวะ พอแล้วมั้ง เหลือไว้หน่อยนึงเนาะ อุ้ย เดี๋ยว พี่ขออนุญาตใส่แว่นหน่อยนะเพราะมองไม่เห็นมันไม่ชัด โอเค แล้วเราก็เอาหวีคน พี่ไม่มีหวีที่มันห่างๆอะแบบถี่ๆไม่ใช่หวีห่างๆหวีถี่ๆที่มันจะเป็นหวีเล็กๆอะค่ะพี่ก็ใช้หวีอันนี้แทนนะ กลิ่นน้ำยาก็คือแรงอยู่นะคะ ทางที่ดีที่จริงก็ น่าจะ ใส่หน้ากากปิดนะเพราะว่ากลิ่นแรงอุ้ยเนี่ยมันจะเป็นสีนี้นะคะ ออกชมพูชมพูแล้ว เราก็จะทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราทิ้งไว้เราก็จะใส่ถุงมือ เอ้ยแบ่งผมก่อนดีกว่า เดี๋ยวพี่แบ่งผมก่อน ต้องเอาแว่นออกอีก พี่จะ ทำแค่ประมาณครึ่งหัวเนาะ ประมาณครึ่งหัว โอเคพี่ก็จะมัดส่วนที่พี่จะไม่ได้ทำนะคะขึ้น มันจะได้ไม่ ไปผสมกันเนาะ มันจะมีเหลืออยู่นิดหน่อย แล้วก็เราก็มองไม่ค่อยเห็นดูดิ ก็คงต้องเหลือไว้สักนิดนึงมั้งเพราะเรามองไม่เห็นอะ เนี่ย ก่อนหน้านี้พี่ทำเป็นครึ่งหนึ่งนะทำไว้ครึ่งหนึ่งอะค่ะทำแค่ครึ่งเดียว โอเคเราก็ใส่ถุงมือ เราจะใช้ถุงมือแบบว่าใช้แล้วทิ้งเลยนะคะ หาซื้อได้ตาม ซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปก็มีนะ อันนี้พี่ซื้อที่ บิ๊กซีนะคะ บิ๊กซีมินินะ ไม่ออกไม่ออก พี่จะใส่แป้งลงไปนะคะ ทำให้มันแบบว่า ไม่ติด ให้มันลื่นนะคะ ให้มันแบบ ไม่ติดมือโอเค อีกข้างหนึ่งอ่ะ ไม่ออก โอเค ใส่แป้งลงไป เพื่อให้ตอนแกะเราจะได้แกะง่ายๆนะคะ แล้วก็พี่ก็จะใช้ ยางนะคะรัดไปตรงข้อมือตรงนี้นะคะ เพราะว่าตัวถุงมือของเราอะค่ะมันไม่มีแบบรัดอะค่ะพี่กลัวว่าเดี๋ยวตอนที่ พี่ใช้แล้วมันจะหลุดนะคะพี่ก็เลยจะรัดไว้เอายางแบบ ที่ยางพวกยางมัดผมอะไรเงี้ยค่ะรัดไว้นะคะ ให้มันติดกับมือเราเนาะ โอเค หลังจากนั้นโอ้ต้องทาครีมก่อนกลัวว่ามันจะติดตรงหูนะเดี๋ยวพี่ไปเอาครีมมาทานะแป๊บนึง เพื่อนๆคะระหว่างที่ทำอ่ะถ้าสีมันติดตรงหูเดี๋ยวมันจะไม่ค่อยออกนะให้เอาแบบครีมแบบเป็นพวกโลชั่นก็ได้นะคะ ไปป้ายที่ผิวหนังเราไว้ก่อนนะคะอันตัวนี้พี่จะใช้ของมิสทีนนะ มันก็หอมแล้วก็ มันก็จะแบบว่าป้องกันไม่ให้ครีมแบบติดไปที่ผิวหนังเราด้วยนะคะ เราก็ทาไปเลยค่ะตรงคอเนี่ยทาไปเลย ทาไปค่ะ เพื่อแบบว่าไม่ให้ มันติดผิวหนังเรานะ เนี่ยทาไป ครีมเข้าหู <laughs> ทาตรงหลังหูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทาไปค่ะ เพื่อว่าไม่ให้ครีมติดผิวหนังเรานะคะ โอเค หลังจากนั้นเราก็จะมาลงสีกันละ ใช้มือเลยจ้ะ ลง ที่ปลายก่อนนะคะ ลงปลายก่อนเพราะว่าโคนมันจะติดง่ายนะคะ โคนมันจะติดง่ายนะเพื่อนๆลงที่ปลายก่อนเลย ก็ขยี้ อันนี้ผมมันแค่นิดเดียวนะพี่ว่าพี่ก็ ลองทำดูนะแต่ถ้าไม่รู้มันจะเฟลหรือเปล่านะ <laughs> ก็ทำครั้งแรกเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอันก่อนหน้านี้พี่ก็ไปทำที่ร้านนะ แต่ว่าตอนนี้คือร้านมันปิดอะโควิด โอ้เพื่อนๆ ใส่ไปปุ๊บมันก็เหมือนว่าเริ่มจะเปลี่ยนนะ แต่คงต้องรอแหละไม่หรอกมันยังคงไม่เปลี่ยนเร็วเลยขนาดนั้น มันคงเป็นสีของน้ำยา <laughs> เนี่ยค่ะก็ขยี้ขยี้นะคะ ขยี้ขยี้เดี๋ยวโคนเราค่อยใส่ทีเดียวก็ได้ค่อยที่หลังก็ได้นะคะเพราะว่าโคน มันจะอยู่ในส่วนแบบ ใกล้กับหนังศีรษะของเรานะคะแล้วแบบมันจะร้อนนะคะมันก็ทำให้ผมเรานะคะเปลี่ยนสีไวนะคะ ก็ใส่ตรงปลายก่อน โอเค เราใส่ตรงปลายก่อนนะ ขออนุญาตมัดผมนิดนึง ใช้กิ๊บมาติดผมตรงนี้ก่อน ก็ป้าย ป้ายแล้วก็ ลูบๆนะ ที่จริงเราอาจจะใช้หวีหวีก็ได้นะคะ แต่พีชคิดว่าถ้าพีชใช้หวีหวีแล้วพีชกลัวว่าผมมันจะเส้นเล็กแล้วผมเราก็จะขาดอะค่ะ เพราะว่าตอนที่พีชทำผมสีเนี้ย คือพีชก็รู้สึกว่าผมเราเริ่มเส้นเล็กแล้วก็ เหมือนเริ่มจะแบบว่า ไม่ค่อยแข็งแรงแล้วอะค่ะ พี่ก็เลยไม่ค่อยอยากจะเอาหวีที่แบบถี่ๆมาหวี พี่กลัวว่าผมมันจะขาดอะค่ะ เอาเป็นว่าเรา ลูบเอาดีกว่า ลูบลูบลูบเอาดีกว่าเนาะ ไม่อยากหวี <laughs> กลัวผมมันจะเส้นเล็กแล้วผมมันจะขาดตอนที่เราหวีอะค่ะ โคนเดี๋ยวเราค่อยใส่นะคะ เราใส่ปลายก่อน แล้วก็ลูดไปค่ะ ลูดไป เดี๋ยวพี่เล่นข้างของข้างนี้ เพื่อนๆเคยทำผม ด้วยตัวเองไหมคะ ถ้าทำแบบ ลองแบบว่าพิมพ์พูดคุยกันได้นะคะ ว่าแบบมีวิธีแบบทำ แบบไหนที่แบบว่า ทำเองง่ายๆ แล้วก็แบบมีสีไหนที่แบบว่าเพื่อนๆแบบว่าทำแล้วสวยหรือแบบ ทำแล้วมันแบบ มันเข้าไหมไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พูดคุยกันได้นะคะ ใต้คอมเมนต์ข้างล่างเลยนะ เอาแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวได้เวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวพีชจะไป ล้างนะคะ แล้วก็ มาหมักทรีทเมนต์หลังจากที่เราทำสีนะคะ ทำให้ผมเราแบบไม่แห้งนะคะ โอเค เดี๋ยวยังไงพีชขอตัวไปล้างก่อนนะ เพื่อนๆพีชล้างผมแล้วนะ นี่ สีที่แบบว่านี่คือเพิ่งล้างแล้วก็เพิ่งออกมาจากห้องน้ำเลยนะ มันก็จะแบบประมาณนี้นะ พี่จะบอกว่า ตอนที่แบบว่าล้างอ่ะ คือ เราต้องใส่ถุงมือด้วยนะ ถ้าเราไม่ใส่ถุงมือ มือเราก็จะเลอะด้วยนะ คือถุงมือแบบคือช่วยได้มากเลยอะแล้วก็เนี่ย สีก็ไม่ติดเลยไม่ติดที่ผิวหนังเลยนะคะเพราะว่าเราเอา ครีมนะคะทาเห็นไหมไม่ติดที่หูด้วยแล้วก็ไม่ติดที่คอเลยนะคะไม่มีเลยเห็นไหม แต่ว่าสีอะพี่ไม่รู้ว่าแบบมันจะออกแบบชัดไหมนะ นี่ขนาดเปียกนะพี่ว่ามันก็น่าจะชัดอยู่นะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแบบพี่จะเช็ด ผมให้แบบหมาดแล้วก็ เอาไดร์มาเป่าจะได้เห็นสีผมจริงๆนะคะ เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆมันก็จะออกมาเป็นสีแบบนี้นะคะ เป็นยี่ห้อเบอร์ลีน่านะคะ A24 นะคะ พี่ก็ไม่ผิดหวังนะ พี่คิดว่าแบบมันก็โอเคนะตรงปกอยู่นะคะ นี่นะคะ เบอร์ลีน่านะคะ A24 นะคะถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำก็ ทำสีนี้นะ นี่นะคะ พี่คิดว่าเดี๋ยวพอแบบเราสระผมไปมันก็จะออกอ่อนๆกลายเป็นสีชมพูนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะออกประมาณไหนอะเพราะว่าเพิ่งเคยทำครั้งแรกเหมือนกัน เฮ้ยชอบอะ ชอบรู้สึกว่ามันแบบใหม่อะ <laughs> เพราะว่า ทำสีเหลืองมารู้สึกว่ามันแบบมันแห้งรู้สึกว่า มันแห้งๆยังไงก็ไม่รู้อะค่ะก่อนหน้านี้ก่อนที่พี่จะทำสีนี้นะ รู้สึกมันแบบใหม่ขึ้น แล้วก็พี่จะบอกว่าพี่ซื้อมาในราคาแค่52 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะ ซื้อแบบซูเปอร์มาร์เก็ตแถวบ้านนะคะ ราคาก็อาจจะแล้วแต่ร้านนะคะ แต่ว่าพี่ซื้อมา52 บาทนะคะ ตัวนี้ เบอร์ลีน่านะถ้าเกิดใครแบบอยากจะลอง เปลี่ยนสีผมแบบพีนะคะ ก็ไปหาซื้อกันได้นะ สวยว่ะ อุ้ยชอบแบบตอนแรกคิดว่าจะทำไม่ได้แล้ว แต่มันก็มีแบบ มันก็มีสักนิดนึงมั้งตรงเนี้ยแถวๆตรงนี้ที่พีทมองไม่เห็นนะ โคนๆอะเนี่ย เดี๋ยวต้องดูว่าถ้าเราออกแบบสีออกแบบออกแดดอะ ออกแดดธรรมชาติอะมันจะเป็นสีประมาณไหน อันนี้พีทอยู่ในห้องแล้วไฟมันก็สีเหลืองด้วยนะ แล้วมันก็ถ้าพีททำตอนกลางคืนด้วย พีทยังไม่ได้ออกไปแบบว่า แสงธรรมชาตินะ แสงธรรมชาติก็น่าจะออกแบบแดงกว่านี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้คืออยู่ในที่ ไฟสีเหลืองแล้วก็ตอนมืดด้วยนะ มันก็ออกเยอะอยู่นะคะ อุ้ยชอบจังเลยอ่ะ พี่ชอบนะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ แบบว่าเคยทำผมแบบสีไหนก็ลองเม้นต์กันมาดูได้นะ แบบว่าอยากแบบ ลองเปลี่ยนนะคะ ก็ สีนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่แบบสำหรับสาวๆนะคะ ที่ชอบเปลี่ยนลุคนะคะ อยากจะแบบว่าเปลี่ยนตัวเองนะคะ เบื่อๆแบบกับทรงเดิมๆสีเดิมๆนะคะ ก็เบอรีน่า A24 ค่ะตัวนี้นะ โอเค แล้วยังไงนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย